วันว่างๆเพื่อนๆ อากาศครึ้ม เลยไม่ได้ออกหมาย ออกไปตกปลานิลคลองธรรมชาติ คงแห้วแน่ๆ ดูท่าแล้วไม่มีแดด ว่างๆครับ โมคันปลานิล ทำให้สั้นลง ใส่รถเก๋งได้ เพื่อความสะดวกสบาย งานง่ายๆครับ ง่ายๆ สวยงามประมาณ สวยงามแบบราคาหลักร้อยครับ แต่มาตรฐานการงัดจะบอกให้ ชอบสั้นๆครับ เผื่อไว้ตกกุ้งตกปลากด มีทุกเวท กุ้งก็มี ปลากดก็มี ปลากดปากขาดก็มีครับ 3 คันพอดีพอดี เก็บคันเก่าๆมาต่อ มาแต่ง ถ้ามีคันหักคันอะไรเพิ่มเติมก็จะได้เพิ่มมากกว่านี้ครับ คันเหยื่อตีเหยื่อปลอมยาวๆมีเยอะแล้ว ถือคันสั้นๆมั่ง ทำเองใช้เองมีความสุขครับเพื่อนๆ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย